สวัสดีครับ พบกับช่อง Khowhom&Porsche นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวของเด็กเล่นสมัยก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าสมัยนี้ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่า นั่นก็คือหนังสติ๊กนั่นเองครับ เมื่อก่อนเนี่ยหนังสติ๊กเนี่ยก็ง่ายๆครับเอาไม้มาแล้วก็แกะๆเหมือนเป็นกิ่งแล้วก็มัด แต่เดี๋ยวนี้หนังสติ๊กเขาก็ทำกันสวยขึ้น แล้วก็ราคาไม่แพงครับ ไม่ทราบว่าเด็กสมัยนี้ได้เล่นหรือไม่แต่ว่าเด็กบ้านนอกก็ยังมีเล่นอยู่ครับ ผมก็เลย ซื้อมาเพื่อที่ คือมันจะมีพวกหมาจรจัดมาบางทีเราก็ต้องยิงไล่แล้วก็เอามาให้ลูกเล่นด้วย อันนี้20 บาทครับ ราคาไม่แพง กระสุน มีกระสุนมาปั้นพร้อมครับ เม็ด กลมเลยทีเดียว มี100 ลูกก็20 บาทเช่นกัน ซื้อมา2ถุงก็40 บาท ราคาไม่แพงครับ แต่ว่าตอนที่เอามาลองยิงปรากฏว่า ตรงยางรัดมันหลุดนิดนึงก็เลยต้องมัดให้แน่น เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นน้ำหนักเนี่ยถือว่าเบาเลยทีเดียว แต่ว่าสำหรับเด็ก 6-7 ขวบเนี่ยไม่ทราบว่าจะยิงไหวหรือเปล่า ก็จะลองให้ลูกยิงเล่นเฉยๆนะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างหรือยิงไม่มีแรงยิงก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ถ่ายให้ไหม
เราได้เป้ามาแล้วครับ เป็น กระป๋องกาแฟ เดี๋ยวจะลองให้ยิง ยิงเป็นไหมเนี่ย
อืม
อ้าวลองยิงสิ ยิงเลยอ้าวยิงจากระยะเผาขนครับแบะ ยิงไม่โดนครับอ้าวลองยิงใหม่สิ ระยะที่ยิงก็ประมาณเมตรครึ่งครับ <laughs> เอายิง ยิงเลยโบ๊ะอ้าวไปเก็บมาสิพอดเก็บกระสุนมา เดี๋ยวลองให้หมาม้ายิงมั้งสิ หมาม้าบอกโป ให้หมาม้ายิงก่อนพอดยิงพอด พอดมายืนตรงนี้ พอดบอกยิงโบ๊ะโบ๊ะ นู่นของนี่
พอดยิงไม่เป็น
อ้าวยิงเป็นไหม เนี่ยครับเด็กไม่เคยเล่นหนังสติ๊กก็จะยิงมั่วๆอย่างนี้ เอาไปไหนล่ะ ทิ้งซะอย่างนั้น
ไปยิงให้
ฮะ ที่ ได้ที่ยิงเหรอ ถึงยิงดิ เอาเธอลองยิงดิ ไปแล้วครับรีวิวเสร็จสิ้น เด็กยิงไม่ไหววิ่งหนีกลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวลองให้คนโตยิงบ้างระยะ ยิงเลย <laughs> จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับไม่มีใครยิงเป็น
ถ่าย
ถ้าเก่งๆก็ยิงนกได้ แต่อย่าไปยิงเลยสงสาร
นกบินตรง
ฟิว ยิงผิด <laughs> มือต้องจับตรงนี้พอด มือต้องจับตรงนี้ มือซ้ายจับตรงนี้ มือซ้ายจับตรงนี้นะ พอดจับผิดชอบโชว์สิ ง้าง ยิง โอ้โห ยิงเป็นแล้ว very good ผลัดกัน take turn take turn ไม่เอาไม่แย่งกันไม่แย่งกัน
น้องขวัญไม่ take turn
เก็บเก็บเก็บ ใช้มือซ้าย ใช้มือซ้ายจับตรงนี้ มือขวาจับตรงนี้ ยังไม่เป็น เอามือซ้ายจับตรงด้ามมัน มือขวาจับตรงยาง มือขวาจับตรงสีดำ อ่ะ เอาไปอีกแล้ว เอาใครจะยิง บอสนี่ดูข้าวหอมเนี่ย มือซ้ายจับ ยิง ฟิวโอ้ very good ยิงอีก Very good ยิง
น้ำพอดมั่ง
พอด your turn เอาไว้ยิงพวกหมาจรจัด อุ้ย โดนก็ไม่เจ็บหรอกให้เด็กฝึก ยิง โอ้เดี๋ยวเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวใจ นี่ไม่ถูก เอา เกือบได้ละ ลองใหม่ ไปแล้ว อ้าวก็หอมเดือนสุดท้าย Very good.